My name's Selena. My channel.
สวัสดีค่ะญี่ปุ่นค่ะ สวยมาก ฮัลโหลทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยนะคะเมย์จะพาทุกคนไปเที่ยวที่ชิชิบูนะ เป็นเมืองที่สวยงามไปด้วยอะไรมากมาย ซึ่งเมย์ก็ยังไม่รู้ว่ามีอะไรนะคะ แต่เดี๋ยวเมย์จะพาทุกคนไปเที่ยวกันนะคะ ไปเที่ยว มาแล้วรถไฟมาแล้ววิรถไฟว่างมากอะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้
ญี่ปุ่นค่ะ
ยัง ตอนนี้เมย์อยู่ที่กินซาในโตเกียวนะคะ ก็เดี๋ยวนั่งรถไฟไปต่อเพื่อที่จะไปลงที่ชิชิบูนะจ๊ะ เจอกัน ทุกคนคะ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีเกะบุกุโระไลน์นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะนั่งรถไฟสายเซบูนะคะ ไปลงที่ชิชิบูนะ ก็คือมันเป็นเหมือนแบบเส้นรถไฟอะที่นั่งไปลงที่ชิชิบูได้เลยนะคะ ใช้เวลาประมาณ เก้าสิบ นาทีมั้ง ไปกันค่ะ คือตอนนี้เราอยู่ที่อิเกะบุกุโระใช่ปะเราจะไปลงที่เซบูชิชิบู แล้วก็เห็นจุดขาวๆป่ะ จุดขาวๆก็คือจุดหยุดพักแต่ละสถานี เพราะฉะนั้นถ้าเราจะไปปลายทางที่เร็วที่สุดอะแล้วก็หยุดพักน้อยที่สุดอะน่าจะเป็นสองเส้นเนี้ย เพราะว่าด้านล่างนี่คือแบบโอ้แม่เจ้า หยุดทุกสถานีนะคะ หยุดตรงนี้ที่ใจเธอไม่ใช่ ฮัลโหล นี่คือเพื่อนร่วมทางของเราอีกคนนึงแล้วกัน <laughs> นั่นคือคุณแม่ แม่เข้ากล้องว่า
Hi everybody, my name's Selena. My channel is Selena Beauty. <laughs> Hi.
Ah, so we gotta go to like uh, Chichibu City. Have you ever been there before?
Oh, actually no, but I, I come here to Japan a lot
Uh-huh. อื ม
because my mom works at Japan Airlines.
อ๋ อ
So I come to Japan a lot.
เรามาเที่ยวกันอยู่สองคนเดี๋ยวไปเที่ยวกันนะ
And
เข้ามาถ้าใครไม่รู้ทางคือเขามีเป็นเหมือนแบบ Seibu Tourist Information Center ตรงนี้นะคะ ก็คือเข้ามาคุยได้ รู้สึกว่าพี่เขาน่าจะน่าจะคุยไทยได้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่มีพี่คนไทยอยู่ที่นี่ด้วยเหรอ คือกำลังจะไปที่ชิชิบูอะค่ะ คือสามารถซื้อตั๋วได้ที่นี่เลยไหมอะคะ
อ๋อ ใช่ค่ะถ้าเป็นตั๋วเอ่อพิเศษนะคะนี่จะมีแบบตั๋วคือรถไฟด่วนแล้วก็
อืมอืมอืม
เป็น free pass วันเอ่อ two day free pass อะค่ะซึ่ง
อ๋อ
ค่ะแล้วก็จะมีแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว
อ๋อ อันนี้เป็นเป็นที่ท่องเที่ยวในนี้ใช่ปะ
ถ้าที่ดังสุดๆของที่จิจิบุก็คือเนี่ยค่ะชิบะซากุระซากุระที่อยู่ที่พื้นสีชมพูค่ะ
อ๋อ อ๋อ แล้วก็คือส่วนใหญ่เป็นแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติเนาะ
ใช่ค่ะ SAITAMA จะแบบธรรมชาติเยอะดอกไม้สวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อคือคือเป็นเมือง SAITAMA เหรอคะ เป็นจังหวัดหรือว่าเป็นอะไร
ใช่เป็นจังหวัดค่ะจังหวัดที่อยู่ติดกับโตเกียว
อ๋อ อ๋อ แล้วชิชิบุนี่เป็นเมืองในนั้นใช่ปะ
ใช่ ค่ะใช่
อ๋อ คนไทยมาเที่ยวเยอะไหมคะของที่เนี่ย
ก็เยอะนะคะเห็นชอบไป
อืม
ชิบะซากุระกันเยอะ
อ๋อ ตอนนี้ยังมีอย่างนี้อยู่เปล่าอ่ะช่วง
ช่วงปลายปีไม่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 มีแล้วค่ะมันจะมีเป็นหน้าหน้า
เอาเหรอคะ นี่คือเรากำลังมาถามที่ท่องเที่ยวกับพี่เขาอยู่ มีแผนที่ภาษาไทยด้วย
ใช่
จริงๆมาขอตรงนี้ได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
สามารถไปวันเดียวแล้วก็กลับได้เลยไหมคะ ถ้าสมมติพักยังพักในโตเกียวอยู่
ได้ ได้ค่ะตอนกลางคืนเลยเพราะมันแบบ
อืมออกแต่เช้าหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ชั่วโมงสองชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
นี่ได้ตั๋วแล้ว จึงจึงจึงเดินทางกันเดินทางกัน อันนี้เวลาของเราคือ แปดจุดสามศูนย์ นะครับ นี่คือรถไฟสายด่วนขบวนสุดท้าย <laughs> ไม่ใช่ขบวนสุดท้ายมีอีกหลายขบวน แต่ว่าเราจะเข้าช่องไหนดีล่ะครับทุกคน ผิดทีเดียว ก็คือเราขึ้นรถไฟผิดขบวน ในส่วนของการขึ้นรถไฟผิดผิดขบวนคุณแม่คิดเห็นว่าไงคะ
สบาย
แม่สบายทั้งวันเลยอะแม่คะอากาศเป็นยังไงที่นี่
เย็นสบายค่ะไม่หนาวไม่หนาวมาก
เย็นสบาย ไม่นี่นี่ไม่หนาวมากนี่ดูชุด
ใช่สบาย
ปิดถึงคอไม่หายใจออกปะ ชื่อ โอเคนี่คือที่นั่งสามารถหมุนได้ติวๆนะครับ หมุนไปหมุนมาแล้วก็นั่งรวมกันสี่คน เฮ้ยทำไมคนนี้เขาสบายตลอดถึงขนาดเนี้ยทุกคนคะ เราใช้เวลานั่งรถไฟเนี่ยไปประมาณ เก้าสิบ นาที คนตอนนี้นะคะเราถึงที่เมืองชิชิบุแล้วนะคะ คือเป็นเมืองที่ดูจะ ดูจะเล็กแต่ก็แต่ก็ดูคึกคืนอ่ะเพราะว่าคนมาเยอะเหมือนกัน จริงๆอ่ะอยู่เนี่ยที่ท่องเที่ยวเยอะมากเลยนะ คือเมย์ก็เพิ่งรู้ว่าในในเมืองเมืองนึงมันมีที่ท่องเที่ยวได้เยอะขนาดเนี้ยไปเที่ยวกัน ถ้าใครได้ดูแอนิเมชันเรื่องเรื่องที่ชื่อยาวมากอานีโนโอเอะอะไรสักอย่างอ่ะเออ ก็คือเขามาถ่ายทำที่เมืองนี้ น่าจะทั้งเมืองอ่ะทำให้เมืองนี้แบบเป็นหนึ่งในที่ที่คนตามรอยแอนิเมะเรื่องนี้มานะคะ คือก่อนมาเนี่ยเมย์ก็ดูมาบ้างแหละ จะได้อินอินเวลามาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยแม่รู้สึกว่าเมืองนี้เป็นยังไงอ่ะไหนสัมภาษณ์สิ
เงียบสงบดี
เงียบสงบดีค่ะ
เออเย็นสบาย
คือจะบอกว่าถนนเส้นนี้ก็คือแบมบ้าสตรีทนะคะ เป็นถนนเหมือนแบบช้อปปิ้งที่เป็นแบบย่านเก่าแก่ คือตอนนี้เมย์ว่าน่าจะยังไม่เปิดแหละ ตอนนี้ที่นี่เพิ่งสิบกว่าโมง สิบโมงกว่า ไม่ใช่สิบกว่าโมง เอาร้านก็ไม่เก่าก็มีนะ ถึงแล้วนะคะนี่คือนี่คือศาลเจ้าของที่ชิชิบูนะคะ เห็นไหมว่านักท่องเที่ยวเยอะมากอะผู้เฒ่าผู้แก่ก็เยอะ ที่เดินเดินมาเมื่อกี้คือเงียบมาก แต่ไม่คิดว่าข้างในคนจะเยอะขนาดนี้ คนเขามาไหว้พระกันอะไหว้เจ้า เออเออช่วงสัปดาห์นี้เป็นช่วงที่เด็กผู้หญิงที่อายุสามปีกับเจ็ดปีจะมาไหว้ขอพรส่วนเด็กผู้ชายที่อายุห้าปีก็จะมาไหว้ขอพรให้แบบชีวิต happy happy ซึ่งในช่วงชีวิตหนึ่งก็คือจะมาไหว้ได้เท่านี้ผู้หญิงคือสองครั้งส่วนผู้ชายคือครั้งเดียวคือตอนอายุห้าขวบเออควรใช้คำว่าขวบเนาะไม่ใช่ไม่ควรใช้คำว่าปีเออเออประมาณนี้ในศาลเจ้าก็เลยมีเด็กเยอะมากเลยอะทุกคนนี่คือศาลเจ้าชิชิบุข้างในมีคนกำลังไหว้อยู่อยากให้เห็นของจริงมากของจริงมันยิ่งใหญ่มากทุกคนดูดิอุ้ยสวยอ่ะอันนั้นคือคนที่เป็นในภาพจำลองนะแต่เหมือนมายืนกับเราจริงๆเลยอะเทศกาลการแห่เกี้ยวนะคะเขาจะมีทุกๆวันที่สองแล้วก็สามธันวาคมของทุกปีนะเป็นเทศกาลที่ยิ่งใหญ่มากของของที่จังหวัดนี้นะคะอ่ะทุกคนเราอยู่ในร้านของฝากที่ยิ่งใหญ่มากและเจเสื้อลายที่กำลังเดินไม่สนใจใครในมือถือตะกร้าที่เต็มไปด้วยของนี่ไงเขาซื้อมาให้เราชิมว้าวดึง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 นี่คือชิชิบูโมจิเดี๋ยวเราชิมกันว่าเป็นยังไงอืมวินุ่มมากอ่ะเขาบอกว่ามันไม่ค่อยหวานด้วยคือมันดีมากคุณแม่คะมาชิมดูอร่อยนะดีนะเอาอีกเออกล่องนะไม่มีอะไรไม่ทำชอบไหมอร่อยนี่คือวิวร้านอาหารเราเที่ยงนี้นะคะที่เราจะฝากท้องคืออยู่บนเขาไปอีกนี่คือร้านนี่คือลายเซ็นคนที่มาทานแบบดารงดาราโอ้โหนี่คือควันขโมงโฉงเฉงกล้องน้องเมย์ไม่ได้หมอกขึ้นแต่อย่างใดอันนี้คือเป็นร้านเนื้ออะไรสักอย่างอ่ะหอมกลิ่นเนื้อย่างมากอันนี้คือเมนูนะครับสองเมนูนี้ดังของที่นี่เนื้อย่างกับทอดอันนี้ก็คือจะได้ทั้งสองอันเลยก็ประมาณเนี้ยอันนี้เป็นพวกไก่อื่นๆนะถ้าใครไม่กินเนื้ออันนี้เขาเสิร์ฟน้ำใส่ถ้วยมาแล้วครับผักของเราเราจะถ่ายตรงนี้นานๆเพื่อให้ทุกคนซึมซับว่าน้องเมย์เป็นคนกินผักแล้วก็กินแต่อาหารที่มีประโยชน์มาแล้วอันนี้ของเมย์อันนี้ของแม่น่ากินมากเนื้อข้าวหน้าเนื้อหมูหมูชิ้นใหญ่ไปปะหมูชิ้นใหญ่กว่าหน้าเราอีกอะน้องเมย์ก็ต้องกินข้าวก่อนที่จะออกไปช้อปปิ้งต่อทุกคนด้วยความง่วงนี้เรากำลังจะไป ที่นางาโตโระนะคะ ด้วยรถไฟนะคะ กินอิ่มแล้วก็ง่วงมาก ถึงแล้วทุกคน รถไฟจะไปโคราช ไม่อยากจะร้องต่อเลยอะแต่มันจะแบบเผื่อใครยังไม่เคยฟังนะ ตดปาดปาดถึงราชบุรี <laughs> ทำไมร้องตอนเด็กตอนนี้ก็ยังตลกวะ โอเค นี่คือการข้ามทางรถไฟนี่คือเป็นรถไฟที่แบบ คือเขาก็บอกว่ามัน local มากๆอ่ะ คือมันแบบดั้งเดิมด้วยอะไรอย่างเงี้ย คือจะบอกว่านั่งรถไฟเมื่อกี้หลับหลับไปเลยอ่ะ ก็เลยตื่นมาสภาพแบบอย่างเงี้ย คือเมืองเนี้ยเป็นเมืองท่องเที่ยวแบบธรรมชาติ ธรรมชาติธรรมชาติเลยแหละ มีแบบล่องเรือเหรอ ล่องแก่งอ่ะ คล้ายๆล่องแก่งบ้านเราอ่ะ ล่องเรือที่มีโขดหินเยอะๆอะคิดออกปะเอออะไรอย่างนั้น Only this one อุ้ยนี่คือร้านมีคนมามากมาย แล้วก็นี่เพิ่งเห็นว่า เอ้า มีคนไทยด้วย ไทยแลนด์นะครับเฮ้ยบอกแล้วคนไทยมาเที่ยวนี่เยอะ ใกล้แล้ว ให้คุณแม่ชิมไง เป็นไงทำไมชิมคำใหญ่อย่างนั้นนะเข้มมากไหนชิมดูสิ อร่อยนะ หมายถึงแบบเข้มข้นมากเลยเนาะ ทุกคนไม่มีอะไรแค่จะให้ดูถนนว่าแบบถนนสะอาดมาก ใหม่เอี่ยมอ่องมากนี่เขาเพิ่งทำหรืออะไรหรอ หรือคือเขาสะอาดกันมาอย่างนี้แต่ไหนแต่ไร ตรงนี้เป็นเมืองค่อนข้างที่จะสงบเนอะ ชอบถนนมากเลยดู อันนี้เรากำลังจะไปสวนสวนแห่งธรรมชาติ โอ้ยไม่รู้จักชื่อ <laughs> สวนดอกไม้สีแดง คือเราโชคดีมาก นี่คือรถไฟร้อยปี อ่าใหญ่มาก นี่คือเป็นรถไฟอายุร้อยกว่าปีแล้วอ่ะ คือวันหนึ่งจะผ่านนี่แค่ครั้งเดียวอ่ะ เอ้ยน่ากลัว กลัวดีป่ะ คนกลัวดีป่ะเนี่ย <laughs> น่ารักว่ะแมวแมวเล่นกับเขาหน่อย แมวไม่เล่นกับเขาเลยหรออาริงาโตโกไซมัสแคตุดูดิทำไมถึงหยิ่งขนาดเนี้ย <laughs> ไม่สนใจเลย <laughs> ไปแล้วเหรอ อุ้ยเฮ้ยนี่คือร้านร้านของแอนิเมชันอุ้ยใช่นะต้องเป็นจิบีแน่เลยอ่ะ นี่ไง มีผีไม่มีหน้าด้วย เห็นปะอ้าน่ากลัวน่ากลัวกลัวจริงปะเฮ้ยใครเป็นแฟนแอนิเมชันก็คือน่าจะรู้จักเมืองนี้เนาะ แต่เมย์ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงมาอยู่ที่เนี่ยหมายถึง บริษัทที่ผลิตอะอยู่ที่นี่หรอ คือเมย์เคยดูแต่ Spirit Away อะที่เป็นที่เป็นผีไม่มีหน้า แต่เรื่องอื่นไม่เคยดูไง ก็เลยก็เลยไม่ get ว่าคือยังไง คือยังไงดีคือมันมีวัดนี้จริงปะ มันต้องมีจริงแน่เลยอะเพราะว่าเหมือนมันเป็นรูปจริงๆอะ คือมันเป็น street แบบเก่าๆนิดนึงนะ ให้เราได้เดินช้อปปิ้งแล้วก็เดินกิน ตอนนี้คือเดินเบียดกับคนไปก่อน เด็กเด็กเด็กเล่นงู ตั้งแต่เดินมาน่ะ นักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นน่ะเยอะมาก โอ้โหสวยมาก โอ้ ว้าทุกคนดู คือเราจะใช้เรือเดินทางไปแล้วมันเป็นเหมือนแบบแม่น้ำยาวไปตลอดฝั่งเนี้ย ธรรมชาติเขาสวยมากจริงๆอ่ะ เฮ้ยสวยไหมสวยมาก มีคนเล่นโยนหินกันตรงโน้น มีการล่องเรือทุกคน อะไรจะดีขนาดนี้ล่องเรือด้วยนี่แหละ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นเรือกัน ทุกคนในส่วนของการมานั่งเรือล่องเรือชมบรรยากาศอย่างเงี้ย รู้สึกจะมีตั๋วให้ซื้ออยู่ตรงที่กำลังจะขึ้นนั่นแหละ ราคาอยู่ที่ประมาณ พันหกร้อยห้าสิบ เยนนะคะ ก็ไม่ได้แพงนะ สามสี่ร้อยบาท แลกกับบรรยากาศที่ Amazing ขนาดเนี้ย แล้วคือตอนนี้อากาศประมาณสิบกว่าองศาแล้วแบบเย็นมาก เย็นสบาย แปลไม่ออกด้วยอะเขาพูดอะไรก็ไม่รู้ เขาอาจจะแบบว่าระวังกล้องของคุณด้วยถ่ายอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวก็หล่นน้ำหรอก ว้าว สวยอ่ะ อุ้ย อากาศเย็นมาก โอ้ยนี่คือหินเยอะมาก เขาบอกว่าแต่ก่อนตรงนี้เป็นทะเล แต่เขาก็ไม่ได้อธิบายต่อว่าทำไมวันหนึ่งถึงกลายเป็นที่ที่มีหินเยอะขนาดเนี้ย แต่นี่รู้สึกเหมือนเคยเห็นในหนังสักเรื่องนี่คิดไปเองมากเลย <laughs> เฮ้ยนี่สวยมาก นี่คือตรงเป็นมุมที่เมย์เห็นเขาโปรโมทในโปสเตอร์นะ แต่ของจริงสวยมากทุกคนดูดิ และนี่เป็นน้ำน้ำใสไหลเย็น หมา อันนี้คือเราเดินขึ้นเขามาเลยนะ มาที่ศาลเจ้าอีกที่นึงที่มีชื่อเสียงของที่นางาโตโรนะคะ นากาโตโร เออ นากาเนาะ สภาพคุณแม่ ไหวค่ะ ไหวจริงเปล่า คุณแม่ช่วยน้องเมย์ถือของด้วยนะคะ แม่หนาวปะโอ๊ย อะไรอ๋อคนถ้าน้องเมย์ออกเสียงอะไรผิดไปจำชื่ออะไรผิดไปก็ให้อภัยน้องเมย์ด้วยนะ ถึงแล้วนะคะ สวยมาก ด้านข้างมีที่ขอขายของฝาก ไม่ใช่สิ ของเครื่องราง โอเค ด้านในนะ สวยมาก จะมืดแล้วด้วย โอ้ยเหนื่อย ขึ้นบันไดมาเหนื่อย นี่เป็นที่สุดท้ายที่เราจะมาเที่ยวอยู่ที่จังหวัด SAITAMA นะคะ แล้วเดี๋ยวคืนนี้ก็จะกลับโตเกียวแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปช้อปปิ้งกันนะคะคุณแม่แล้วก็ทุกคนนั่นแหละ วันนี้ขอตัวไปพักผ่อนแล้ว บ๊ายบาย เจอกันพรุ่งนี้นะ ฮัลโหลทุกคนวันนี้เป็นวัน free day ของหน่องเมนะคะ แล้วก็เดินมาจากที่พักนิดนึงอ่ะ มีตลาดปลาอะไรนะ ไม่รู้ชื่ออ่ะ เออตลาดปลาอยู่แถวเนี้ย แล้วก็เป็นพวกอาหารสดเยอะมาก แล้วก็จะมีเป็นพวกร้านแบบปลาดิบอะร้านราเมงร้านโอ้ร้านอาหารเยอะมากปะเดี๋ยวพาไปเดินกินเดินช็อปกันค่ะ อูนี่ครับเน้นๆเลย อุ้ยน่ากินมากอุ้ยนี่คือปลาไหลย่างหกร้อยเยนนะครับกินกัน อืมอร่อยอ่ะ วันนี้คือข้าวแกงกะหรี่เหรอหรืออะไร อันนี้คือซูชิปลา พ่อค้าดีมาก โอ้โหเอ่อคนหั่นก็มีความเป็นแบบอนิเมะมากๆโอ้โหนี่คือเขาห่อขายกันเป็นโลอย่างนี้เลยอะ อุ้ยนี่สี่ร้อยเยนเท่านั้นน่ะถูกมาก แล้วเรากินกับอะไรอ่ะใส่นี่ อันนี้ อันนี้เลมอนเนาะ ใหญ่มาก อืมโอเคค่ะมาแล้วอาหารเราข้าวหน้าเนื้อนะครับเป็นไงคะแม่ อร่อยมาก ชามนี้เจ็ดร้อยแปดสิบเยนนะคะประมาณสองร้อยบาทดูดินี่คือคนต่อคิวนะเนี่ยโอ้ยคนเยอะมากจะเป็นลมนี่เราโรยพริกประหนึ่งว่ากินส้มตำอยู่แต่พริกมันไม่ค่อยเผ็ดอ่ะ นี่ทุกคนอันนี้เมย์เพิ่งไปเติมบัตรพาสโมมานะคะคือเมื่อวานเขาให้บัตรนี้มาแหละคือจริงๆมันก็ต้องทำมาแหละแต่ว่าคนที่พาเที่ยวเขาทำมาให้นะเมย์ก็เลยมาเติมบัตรที่เครื่องพาสโมนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวเรากำลังจะไปที่ชิบูย่านี่นะคะโอเคปะไปกันเลย ถึงแล้วนะคะเฮ้ยแล้วเราก็ไม่หลงนี่ Amazing มาก น่ารักปะมาริโอ มาครับจริงๆมัตสึโมโตะคิโยชิเนี่ยมีที่ไทยแล้วนะเราก็มาเพื่อให้คุณแม่ช้อปปิ้งนะคะปะไปกันอืมเอาไหมเราจะหาอะไรพวกนี้ที่เรา save มานะเดี๋ยวมาดูว่าจะหาได้หรือเปล่า เย่เจอไปหนึ่ง ที่บ้านชอบใช้กันแดดของบิโอเลมาซึ่งอันเนี้ยอยู่เนี่ยประมาณสองร้อยบาทนะคะขายดีสุด ยาครอบจักรวาลยาผีบอกอะไรทำนองนั้น อันนี้เซซาน โอเคนี่คือความล้มละลายของวันนี้เดี๋ยวเราจะไปจ่ายเงินกันนะครับ ไปครับเรากำลังจะพาคุณแม่ไปยูนิโคลที่ที่ไทยก็มีนะคะ แต่อยู่นี่ใหญ่แล้วก็แบบหลายชั้นมาก เดี๋ยวเราจะ มากินอิชิรันราเมงนะก็จะหาเจอ มาแล้ว พยักหน้าคืออะไรรู้เรื่องปะ เขาจะก็ปิดให้แม่กินเป็นส่วนตัวนี่คือราเมงข้อสอบนะครับ ปลาอร่อยมากเลยอะไม่คาวเลย แล้วก็นี่เป็นครั้งแรกที่กินอูนิแบบไม่คาว สิวเหรอสิว
นี่ดินเนอร์เรา มื้อสุดท้ายก่อนกลับวันพรุ่งนี้นะคะ
โอเคทุกคนก็คิดว่าหมดแล้วนะสำหรับทริปญี่ปุ่นทริปนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเมย์จะทำคลิปเปิดถุงช้อปปิ้งให้ดูกันแล้วกันเนาะว่ามีอะไรน่าสนใจแปลกๆใหม่ๆบ้างนะคะ แล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอนะคะแล้วกันนะวันนี้เมย์ขอตัวไปแล้วนะทุกคนบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายแม่เซ็กซี่มาก